มวยคู่ที่หนึ่งของมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่สี่พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดฝ่ายแดงผักบุ้งเพชรเกียรติเพชร หรือว่าในนามเดิมนั่นคือผักบุ้งตอคงอินนั่นเองนะครับหรือว่าสิทธิ์สอแดงนะครับ เด็กหนุ่มอายุสิบหกปีหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตร จากจังหวัดอุตรดิตถ์สี่สิบเก้าไฟบนผืนผ้าใบเป็นมวยขวาครบเครื่องนะครับอาวุธหลากหลาย ในขณะที่คู่ชกวันนี้ฝ่ายน้ำเงินโอเล่ราวีมวยไทย ชนกันในพิกัดวันนี้หนึ่งร้อยสามปอนด์นะครับเด็กหนุ่มอายุสิบหกปีส่วนสูงนั้นเท่ากันครับหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรจากบุรีรัมย์แต่ว่าการผ่านมวยนั้นมากกว่าครับเจ็ดสิบกว่าไฟเป็นมวยท่าทรหดดีเข่าในเหนียวหมัดศอกสวนแรง นะครับน้ำหนักปล่อยๆนั้นสี่สิบแปดกิโลกรัมเท่ากันนะครับในนามเดิมของเขาก็คือโอเล่เกียรติหมู่เก้าหรือว่าซุปเปอร์เล็กมวยไทยนั่นเอง ฟอร์มของผักบุ้งเพชรเกียรติเพชรนะครับ ไปชนะคะแนนโอเล่ราวีมวยไทยคู่ชกในวันนี้มาวันนั้นต่อยกันในพิกัดหนึ่งร้อยสองปอนด์ครับแล้วก็มาชนะคะแนนนิวเคลียร์สอสุพัทโท ในขณะที่คู่ชกโอเล่ราวีมวยไทยนั้นแพ้น็อกยกที่สี่ศิลาลาดสจเล็กเมืองนนท์แล้วมาแพ้คะแนนให้กับผักบุ้งคู่ชกในวันนี้ครับ แล้วก็มาชนะคะแนนเพชรมั่งมีออูดอุดร ทั้งคู่เป็นมวยที่ มีดีมีเด็ดคนละอย่าง ผักบุ้งนั้นถือว่าอาวุธหลากหลาย อาวุธหลากหลายอาวุธเร็วกว่าในขณะที่โอเล่นั้นหนักแรงได้เปรียบวงในแต่ว่าช้ากว่าครับ สงมวยวันนี้ในพิกัดหนึ่งร้อยสามซึ่งขยับเวทขึ้นมาเล็กน้อยนั้นมองดูว่าผักบุ้งนั้นวงสวิงอาวุธนั้นถือว่าโฉงฉางมากกว่าวงสวิงวงแคบวงหมัดนั้นถือว่ากว้างกว่าแล้วก็เป็นมวยที่ยืนไม่ค่อยนิ่งอาวุธไม่ค่อยหนักมองดูว่าวอลเล่ราวีมวยไทยนั้นอาวุธหนักแรงกว่านะครับนะมองดูว่าจับในนั้นได้เปรียบแน่นอนในท้ายๆสามยกนั้นกินผักบุ้งลำบากครับ แล้วก็โอเล่นั้นก็ถือว่าหนักแรงมีวินาทีเช็คบินวันนี้ถือว่ามาแก้ต่างล้างตาจะแก้ต่างล้างตาชนะผักบุ้งเพชรเกียรติเพชรและแก้มือสำเร็จที่มวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์นี้ครับสวัสดีครับ
พิพากษามวยไทยเสียนนท์ล็อกสามชี้ตัวเด็ด กินให้เข็ดทั้งประเทศ